วันนี้พาเพื่อนๆไปฟาร์มเงินกันด้วยรถอัปเดตใหม่กับ Mitsubishi Evo ไอ เอ็กซ์ คันนี้ครับผม ขอบอกก่อนว่าสนามนี้กับคันนี้เนี่ย ไม่ใช่รถที่แรงแล้วก็ทำเวลาได้เร็วนะครับ แต่ขอบอกเลยว่ามันจะช่วยทำให้การฟาร์มของคุณในสนามนี้ จากที่เคยขับไถกำแพงชิวๆเบื่อๆ สนามนี้เราจะไม่ไถ และการฟาร์มในสนามนี้แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันจริงๆจังๆเลยครับอะดรีนาลีนของคุณจะรั่งขึ้นมา ระมัดระวังมากขึ้น และต้องโฟกัสตั้งใจมากกว่าเดิมครับ เพราะเราจะไม่ได้ห่างจากคู่ต่อสู้มากนัก แทบจะเฉียดฉิวไล่ตามตูดกันเลยทีเดียวเลยฮะ ใครที่อยากฟาร์มมันๆท้าให้ลองเลยฮะ เพราะกติกาของเราก็คือ ห้ามไถ ห้ามชน และห้ามเสียหายใดๆครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เราไปหารถคันนี้กันเลยดีกว่า หาเจอง่ายๆที่ร้านค้ามือสองครับแหมรถมาใหม่สำหรับเพื่อนๆที่มีงบน้อยครับ จัดไปเลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปฟาร์มกันให้ดู หลังจากที่ซื้อมาแล้วตรงไปที่ จี ที Auto ทันทีครับ เราไปยืดตัวถังกันดีกว่า มีค่ายืดประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครับ กดซื้อไปเลยครับ หลังจากนั้นตรงมาที่ในส่วนของการแต่งรถครับ เริ่มแรกก็ไปเปลี่ยนล้อกันเลยครับ เปลี่ยนแม็กครับ เลือกของที่เรามีอะไรก็ได้ครับสวยๆ แต่ว่าพอกดเข้าไปแล้วเนี่ย เราให้ปรับตรงนี้เป็นกว้างนะครับ แล้วก็เลือกใช้เส้นผ่าศูนย์กลางที่ สิบเจ็ด นิ้วนี่แหละครับผม จากนั้นก็ตรงไปที่อะไหล่แต่งครับ ด้านหน้าให้เลือกไปที่ประเภท A นะครับ ด้านข้างก็ประเภท A เช่นกัน ด้านหลังก็ A ด้วย และสปอยเลอร์ก็เป็นประเภท A เหมือนกันครับ และต่อไปก็คืออุปกรณ์สำหรับการแข่งขันครับ กดเข้าไปแล้วก็ไปเลือกชุดโครงนะครับ เลือกตัวขวาสุดเลยประเภท สี่ นะครับผม แล้วก็แถมให้อีกนิดนึงสำหรับเพื่อนที่อยากจะเปลี่ยนลายรถนะครับ ให้เข้าตรงนี้นะครับที่รูปโฟลเดอร์ แล้วเลื่อนขึ้นไปค้นหาด้านบน เพื่อนๆไม่ต้องกรอกอะไรนะครับ แล้วกดค้นหาไปเลย มันก็จะปรากฏลายต่างๆ ที่มีผู้ใช้งานเขาสร้างเอาไว้ครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะโหลดมาใช้กับรถของเราได้นั่นเองครับอ่ะอย่างเราชอบ Fast ใช่ไหมเราก็ต้องไปเลือกลายที่แบบว่า Brian O'Connor ที่ใช้ในภาคเอ่อ Too Fast Too Furious นะครับ มันก็จะขึ้นว่าเขาเปลี่ยนอะไรอะไรไปบ้างนะครับ ไม่ต้องสนใจครับ กดจ่ายไปเลยครับ หมื่นสองพัน โอ้โห งามงดขับ Evo นะมาโก้จริงๆตัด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 อะไรพวกนี้ก็กลับไปเปลี่ยนเป็นประเภท A ด้วยนะครับ เผื่อว่ามันเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นนะฮะ ในส่วนของอุปกรณ์แต่งรถครับ ซื้อตามกันมาเลยนะครับ การลดน้ำหนัก stage หนึ่ง แล้วก็ใช้ยางแบบ comfort แข่งครับ ไปส่วนต่อไปที่ Club Sport ครับ แถวแรกนี่ซื้อสองตัวซ้ายมือ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ลดน้ำหนัก stage สอง แล้วก็อุปกรณ์จำกัดกำลังรถ แล้วก็ตัวถ่วงน้ำหนักครับ ซื้อเอาไว้ด้วย สาม ตัวนี้ ไปที่กึ่ง Racing ครับ สอง อันแรก ด้านซ้ายมือ แล้วก็มาที่เทอร์โบรอบเครื่องสูงสีแดงๆ แล้วก็ แอล เอส ดี ปรับได้เต็มอัตรา การลดน้ำหนัก stage สามครับ แล้วก็เพิ่มความทนทานของตัวถัง ในส่วนถัดไปคือ Racing ครับ ซื้อตามเลยครับ แถวบนซื้อให้หมด แถวที่สองครับ ซื้อสามตัวขวา อันนี้ด้านซ้ายหนึ่งตัว แล้วก็แถวนี้ทั้งหมดครับ แล้วก็เกียร์แบบเต็มอัตรา ไปที่ Extreme ชุดเบรกคาร์บอนแบบเซรามิกนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์มุมพวงมาลัย สุดยอดเนี่ยให้ซื้ออันนี้นะครับ ก้านสูบกับลูกสูบไทเทเนียม หมดแล้วครับกับอุปกรณ์ซื้อ เดี๋ยวเราไปตั้งค่ารถกันต่อ ยางก็แน่นอนครับว่าเราซื้อสปอร์ตแบบแข่งนะครับ ส่วนที่เหลือเพื่อนๆปรับตามมาได้เลยนะครับ ผมหยุดหน้าจอแล้วก็กดตามมาได้เลย พอไปที่คอลัมน์ที่สองนะครับมีอยู่ตรงหนึ่งที่ผมต้องเปิดมาให้ดูนี่ตรงการปรับเกียร์ตรงนี้นะครับเป็นเทคนิคมาจากพี่ๆฝรั่งนะครับก็เอามาปรับใช้กับการขับรถในด่านนี้นะครับผมถ้าเราตั้งค่าทุกอย่างตรงกันตัวเลขตรงนี้ก็จะตรงกันนะครับ และในส่วนสุดท้ายครับเพื่อนๆลอกให้ตรงกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับเช็คตรงส่วนด้านล่างนี้ด้วยนะครับไอ้ตรงที่เขียนว่าติดตั้งแล้วเนี่ยเพื่อนๆว่าเรามีเหมือนกันหรือเปล่านะครับถ้ามันมีไม่เหมือนกันบางทีพวกค่า พี พี มันจะไม่ตรงกันนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ พี พี ของเราจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า นะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปเล่นใน Tokyo Expressway ที่โซนเอเชียนะครับกดเข้าไปตรงนี้เลยแล้วก็เลื่อนมาที่ด่านที่มี ห้าแสนห้าหมื่น เนี่ยครับสำหรับคันนี้ในสนามนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ เอาละครับเปิดเกมมาในตอนนี้นะครับผมอย่าลืมปรับน้ำมันไปที่ระดับสองนะครับเพราะว่าการปรับไปที่สองเนี่ยจะสามารถขับได้ประมาณ หกถึงเจ็ด รอบด้วยกันครับถ้าปรับต่ำกว่านี้รถจะช้าลงกว่าเดิมนะครับก็เลยเอาที่สองไว้ก่อนวิ่งตรงๆไปด้วยเลนด้านซ้ายนะครับเพราะเดี๋ยวทุกคันจะเริ่มหลบไปทางตรงกลางนะครับเราจะใช้เลาะเล่นทางซ้ายไปที่บอกว่าไม่อยากให้ไถกำแพงเนี่ยก็เพราะว่าหลังจากอัปเดตใหม่นะครับผมได้ลองเล่นไปแล้วลองไถกำแพงดูแล้วไม่ชนใครเลยนะครับผลปรากฏว่าผมไม่ได้รับ Clean Race ครับก็เลยไม่ได้โบนัสเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยเราจะไม่ไถกำแพงนะครับเราจะสู้กันแบบจริงๆจังๆกันเลยฮะหลังจากสังเกตเห็นเส้นสีแดงนะครับให้เราเริ่มเบรกที่หน้าป้ายสองร้อยตรงนี้นะครับกดเบรกเหยียบมิดไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆกดเกียร์ถอยลงมาเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเกียร์หนึ่งก่อนถึงหน้าโค้งด้านหน้านี้นะครับผมและก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับเพราะว่าอย่าชนกับเพื่อนและอย่าชนกับขอบกำแพงเด็ดขาดกลับไปดูเวลาจริงกันอีกครั้งหนึ่งฮะจะบอกว่าให้เพื่อนๆถอยเกียร์ตามจังหวะป้ายสีเหลืองด้านบนเลยก็ได้นะครับ เกียร์สี่เกียร์สามเกียร์สองเกียร์หนึ่งเบาจนคิดว่าควบคุมรถได้นะครับแล้วปล่อยรถไหลไปนิดนึงครับเติมคันเร่งให้พ้นโค้งช่วงนี้ไปเลยไปอีกหน่อยครับขึ้นเกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองก็ได้ครับแล้วเบานะครับช่วงนี้ให้ไหลเหมือนเดิมนะครับพอพ้นโค้งแล้วเติมความเร็วขึ้นไปครับพิธีเกียร์สองครับไปต่อเลยครับเกียร์สามครับ แล้วพอถึงหน้าสะพานนะครับให้คาไว้ที่เกียร์สามนะครับแล้วปล่อยรถไหลตรงช่วงโค้งนี้ไปนะครับผมพยายามควบคุมให้อยู่ในเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับอย่าเติมความเร็วเยอะเกินไปนะครับเพราะอาจจะทำให้หลุดโค้งโค้งนี้ได้นะครับค่อยๆเติมแตะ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 ไปเรื่อยๆนะครับพอเห็นสีแดงครับเหยียบเบรกนะครับถอยเกียร์ไปที่เกียร์สองนะครับปล่อยรถไหลไปทางซ้ายนะครับทางขวาเริ่มเติมความเร็วขึ้นไปนะครับเลี้ยงรถให้อยู่ในเส้นแนวสีเหลืองไว้นะครับผมช่วงนี้เติมความเร็วขึ้นไปครับเกียร์สามแล้วเกียร์สี่ครับเบาครับตรงนี้แล้วก็ปล่อยรถไหลที่เกียร์สามเหมือนเดิมนะครับไหลพ้นไปแล้วเติมความเร็วช่วงนี้เข้าไปครับปล่อยสีแดงที่พื้นเหยียบเบรกตรงสีแดงครับแล้วปล่อยครับตรงที่เลยมาแล้วจังหวะนี้ปล่อยรถไหลตามเพื่อนไปก่อนครับแล้วเติมความเร็วนะครับตรงนี้จังหวะโค้งหน้าต้องระวังให้ดีนะครับระวังชนกับเพื่อนนะครับเราเหยียบเบรกมาครับถอยมาที่เกียร์สองสักเล็กน้อยครับเบี่ยงรถไหลมาทางขวานะครับแล้วค่อยเติมความเร็วจังหวะนี้แล้วเบรกอีกเล็กน้อยครับปล่อยรถไหลไปทางซ้ายนะครับรอให้เตรียมพ้นโค้งแล้วค่อยเพิ่มความเร็วต่อขึ้นไปนะครับผมจังหวะตรงนี้เป็นต้นไม้เหยียบมิดไมล์ไปเลยนะครับตรงนี้ขึ้นเกียร์ไปยาวๆได้เลยนะครับตรงนี้จนกว่าจะถึงป้ายสองร้อยด้านหน้าและนี่คือจุดเบรกครับจำไว้ให้ดีครับสำหรับป้ายสองร้อยคือเบรกป้ายถัดไปคือจังหวะถอยเกียร์ทีละหนึ่งทีละหนึ่งยกตัวอย่างอย่างเช่นสาม สอง แล้วก็เกียร์หนึ่ง ความเร็วของเราก็จะเริ่มลงมาช้าแบบพอดีพอดีในตรงนี้นะครับ พร้อมเบรกไปด้วยนะ กลับไปชมภาพความเร็วปกติกันอีกครั้งหนึ่งฮะ พอพ้นโค้งช่วงนี้มา เตรียมตัวเลยครับ เจอป้ายสองร้อยเตรียมเบรก ถอยเกียร์หนึ่ง ถอยเกียร์อีกหนึ่ง แล้วก็ถอยเกียร์อีกหนึ่งนี่จังหวะนี้ความเร็วเริ่มช้าลงนะครับ ตรงนี้ปล่อยรถไหลโค้งช่วงนี้เลยครับ เติมความเร็วนิดเดียวครับ เกียร์หนึ่งแล้วก็ค่อยๆเพิ่มคันเร่งขึ้นมาทีละนิดทีละนิด ต้องชมนะครับว่าคันนี้เนี่ยออกตัวตรงช่วงโค้งเมื่อกี้ได้แบบไวมากๆฮะ ถ้าเป็นคันอื่นนี่คงลื่นอยู่นะฮะ เตรียมตัวเข้าสู่รอบที่สองครับ เราไปทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในจังหวะนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เรายังไม่ขึ้นที่หนึ่งสักทีนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ เราจะตามเขาไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเติมน้ำมันครับ จากนั้นเราจะมีโอกาสที่จะขึ้นนำได้นะครับผม ตรงนี้ก็ลากยาวๆไปเลยนะครับ เราจะใช้เวลาไปทั้งหมด สอง นาทีกว่าๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าคันนี้ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ เราใช้เกียร์ห้าค้างไว้ก็ได้นะครับ จนกว่าจะถึง สามร้อย แล้วค่อยไปที่เกียร์หกนะครับ ความเร็วช่วงนี้มันจะรู้สึกตันๆนะครับ รถมันจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะฮะ เตรียมตัวทบทวนในรอบที่สองครับ ขึ้นสะพานจำได้ไหม เจอไปปุ๊บเบรกพร้อมถอยเกียร์ตามจังหวะป้ายนะครับ ถ้ามาเร็วเกินไปถอยเกียร์ไม่ทัน อาการมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะหลุดโค้งแบบนี้ครับผม ก็ต้องเบารถให้ถึงที่สุดนะครับ ลงมาที่เกียร์สองเกียร์หนึ่งเลยฮะ แล้วก็ต้องระวังเพื่อนด้วยว่าเพื่อนมันอยู่ข้างหลังนะครับ เกิดเบรกสุ่มสี่สุ่มห้าเพื่อนกระแทกท้ายจบเลยนะครับ โบนัสไม่ได้นะฮะ ไปกันต่อครับช่วงนี้ เกียร์สามเกียร์สี่ก็ได้นะครับแต่พอถึงสะพานปุ๊บให้กลับมาที่เกียร์สามนะครับ ปล่อยรถไหลไปครับช่วงนี้แล้วค่อยๆเติมคันเร่งขึ้นไปเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆคุมรถให้อยู่ในเส้นสีเหลืองถ้าเร็วเกินไปก็ยกเท้าขึ้นปล่อยให้รถไหลสักหน่อยนะครับพ้นโค้งนี้ไปเตรียมเบรกในเส้นสีแดงเบรกแล้วถอยเกียร์มาที่เกียร์สองนะครับ ปล่อยรถไหลตรงช่วงโค้งนี้ซ้าย แล้วเติมคันเร่งในช่วงโค้งขวานี้ครับ ไปต่อครับ อัดความเร็วไปจนกว่าจะพ้นโค้งขวาด้านหน้าเตรียมเบรกตรงช่วงใต้สะพานนะครับแตะเบรกนิดนึงครับเลี้ยงเกียร์สามไว้ครับให้อยู่ในเส้นสีเหลืองอย่าให้หลุดโค้งไปกระแทกด้านซ้ายนะครับเจอเส้นสีแดงด้านหน้าเหยียบในโซนสีแดงแล้วปล่อยเมื่อพ้นนะครับถ้าคิดว่าจะหลุดโค้งให้ถอยเกียร์สักหน่อยแล้วก็ยกเท้าเล็กน้อยครับเติมคันเร่งขึ้นไปครับช่วงนี้เบารถลงมาเกียร์สองนะครับผมเลี้ยวตามเพื่อนเข้าไประวังโอ้ยกระแทกเข้าไปแต่ว่าโชคดีมากๆที่ไม่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวรถนะครับไม่มีสีแดงกระพริบขึ้นมานะครับไปกันต่อเลยครับเติมความเร็วให้เต็มที่ในช่วงนี้ครับเตรียมพร้อมสำหรับการเบรกด้านหน้าเพื่อนๆจำได้หรือเปล่าเบรกที่ป้ายที่หนึ่งแล้วถอยเกียร์ป้ายถัดไปหนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่งอ่าความเร็วของรถจะมาหยุดแถวนี้พอดีปล่อยรถไหลไปในช่วงนี้ครับค่อยๆเติมความเร็วเลี้ยงๆขึ้นไปพอเริ่มตั้งตัวได้ก็เหยียบมิดไม้ไปต่อครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดครับเพราะเราตามแทบไม่ทันครับที่หนึ่งที่สองโอ้โหทิ้งเร็วทิ้งเร็วเอาละทีนี้เพื่อนๆทำแบบเดิมไปเรื่อยๆจนกว่าจะแซงได้นะครับผม เตรียมเข้าสู่รอบที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้น้ำมันของเราเริ่มจะหมดแล้วฮะ โคตรมันเลยครับ เพื่อนเราก็ตามมาแบบติดๆเลยครับ ห่างกันอยู่แค่ประมาณสองวิกว่าๆเองเท่านั้นนะแล้วก็พบว่าที่ตามตูดมานี่ก็เข้าพิษมาด้วยเหมือนกัน เอาละครับ ใครจะเป็นคนออกพิษก่อนคนแรกครับ ตอนนี้เราเสียเวลาไปกับการเปลี่ยนยางด้วยนะครับ เติมน้ำมันให้เต็มนะครับ เอาละครับ น้ำมันเราเติมพร้อมกันเท่ากันด้วยนะครับ ตอนนี้สังเกตจากตัวเลขน้ำมันนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแบบเท่ากันนะครับ ใครจะเป็นคนออกก่อนนะครับ เราจะเติมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่สองเติมไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าจะออกก่อนแน่นอนนะครับ เรามาดูกันครับว่าเขาเติมไปที่เท่าไหร่ เขาหยุดที่ เก้าสิบสอง ครับ เราโอ้โหออกพอดีครับ ยังไง โอ้โหนำไปแล้วนะครับ ออกไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ต้องวิ่งตามให้ทันนะครับ โอ้โห ไอ้คันที่แซงแซงไปเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเขาก็เป็นน้ำมันหมด แล้วเราก็จะได้โอกาสแซงอีกที แต่ตอนนี้เราต้องแซงคันนี้ให้ได้นะครับผม ยังไง ยังไง ใช้ slipstream ดูตูดผ่านไปเลยครับ นี่ โอ้โห ทีนี้ก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆครับผม ห้ามพลาด ห้ามตาย ห้ามชนเด็ดขาด โอ้โห ถ้ามองจากกระจกหลังนี่คือตามมาแบบติดๆกันเลยครับ ฟาร์มเงินยังไงให้โคตรมันขนาดนี้นะครับ แหม โอ้ ใครอยากเสี่ยงนี่บอกให้ลองเลยฮะ เป็นช่วงฟาร์มเงินที่แบบเหงื่อแตกใช้ได้เลยครับผมโห ขอตัดช็อตไฮไลท์มาให้ดูนิดนึงครับ ไม่ใช่แค่เราที่พลาดได้นะครับ เอ ไอ ก็พลาดเป็นเหมือนกัน อย่างจังหวะนี้ครับ เรามาด้วยกันเร็วทั้งคู่นะครับ พอเราเบรกช่วงนี้ครับ โอ้ เบรกไม่อยู่ เอ ไอ นี่มันก็ลื่นเป็นเหมือนกันนี่ว่าเดี๋ยวนึกว่าเราเป็นอยู่คนเดียว และเราก็แซงอันดับที่หนึ่งมาจนได้นะครับ ในรอบที่แปดรอบนี้นะครับ เข้าสู่รอบที่เก้า เพราะว่าเขาไปเติมน้ำมันนะครับ เราจะมีโอกาสที่จะวิ่งหนีไปให้ไกล ซึ่งเรามีน้ำมันอยู่เหลืออีกสี่รอบด้วยกัน ก็ยังเหลือเฟือ และรอบสุดท้ายก็มาถึงครับ เอาตัวรอดเป็นยอดดีครับ โอ้โห เราห่างเพื่อนไปแค่ ยี่สิบห้า วินาทีเท่านั้นครับ ถือว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แล้วเราก็จะได้เข้าเส้นชัยไปแบบน้ำมันเหลือ ศูนย์จุดสี่ เข้าไปแล้วครับ โอ้โห ใครฟาร์มเบื่อๆ ผมบอกแล้ว มาอะดรีนาลีนพุ่ง <laughs> จบไปที่ ยี่สิบเจ็ด นาทีครับ ถึงแม้ว่าจะมีกระแทกกระทันไปบ้าง แต่ไม่มีการเสียหายเกิดขึ้นกับตัวรถครับ ก็เลยได้โบนัสการแข่งขันอย่างขาวสะอาดไปครอบครองเพิ่มมาเป็น แปดแสนสองหมื่นห้าพัน นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พอจะแก้เบื่อได้หรือเปล่ากับรถคันนี้ในสนามนี้ฮะ ใครคิดยังไงกันบ้าง แต่สำหรับผมรู้สึกว่ามันทำให้การฟาร์มเงินดูมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ สำหรับด่านปกติที่เคยฟาร์มมันดูแบบโอ้น่าเบื่อแล้วก็แบบง่วงอ่ะ แต่อันนี้คือมันทำให้เราได้ระมัดระวังแล้วก็ตื่นเต้นระทึกอยู่ตลอดเวลา เออ ยังไงก็เพื่อนลองเอาไปเล่นกันดูนะครับถ้าอยากตื่นเต้นเดี๋ยวมีอีกสนามหนึ่งอย่างสนามเลอมัง อ่า อันนี้ครึ่งชั่วโมงครับ อันนั้นเนี่ยนอกจากความมันแล้วเนี่ยยังมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเราต้องดูอากาศด้วย เออ ว่าถ้าเพื่อนๆอยากดูก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ลองเอาไปปรับตามกันดูนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องกดไลค์หรอก แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะ